สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 28 นะครับกันยายนแล้วจะสิ้นเดือนอยู่แล้วนะครับวันนี้ก็มาไลฟ์สดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเลทไปนิดนึงนะครับผมเดินทางอยู่ที่เดินทางมาต่างจังหวัดนะครับก็เลย รอสัญญาณแล้วก็รอรถจอดนิ่งๆนะครับจะได้ไม่ภาพไม่สั่นนะ แล้วก็ต้องขออภัยนะครับแฟนเพจจอมโวเพราะว่าวันพฤหัสนะครับก็ติดงานนะครับติดพบลูกค้านะครับตั้งแต่เช้าเลยนะครับมีการประชุมกันตอน 10 โมงแล้วก็เลื่อนไม่ได้นะครับ แล้วก็วันศุกร์เนี่ยก็ติดงานกับผู้ใหญ่อีกนะครับก็เลย ผิดนัดทั้งพวกเราทั้งอาจารย์เมธีด้วยต้องขออภัยเพื่อนๆนะครับสมาชิกทุกคนนะครับวันนี้เนี่ยจะมาไลฟ์กันในเรื่องของใบกำกับภาษีปลอมนะครับเพราะว่าวันนี้ช่วงบ่ายเนี่ยผมมีนัดคุยนะครับกับผู้ประกอบการนะครับว่าเรื่องของใบกำกับภาษีปลอมเนี่ยนะครับซึ่ง มีประเด็นอยู่เนี่ยว่า มันจะดูยังไงนะครับดูยังไงว่าอะไรคือใบกำกับภาษีปลอมนะครับลูกค้าถามว่า อาจารย์แล้วใบกำกับภาษีปลอมเนี่ยมันเหมือนแบงก์ปลอมไหม นะมันตรวจสอบดูยังไงนะครับซึ่งก็เลยเป็นที่มาของการตั้งคอนเทนต์วันนี้นะครับก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีนะครับสมาชิกนะครับทุกๆคนที่ทักทายเข้ามานะก็สวัสดีคุณวิชัยใช่ไหมครับ นะสวัสดี คุณพานุวัฒน์นะครับสวัสดี โอนะครับสวัสดีเกตนะครับสวัสดีคุณอัญชุลีนะครับสวัสดีคุณบงด้วยนะครับสวัสดีทุกๆคนนะภาพรนะครับความฝันที่เป็นจริงนะครับ อาจารย์พรุ่งนี้ขอเรื่องอสังหานะครับติดโออยู่สองสามเรื่องแล้วนะครับเรื่องอสังหาพรุ่งนี้ได้ครับพรุ่งนี้อสังหาพรุ่งนี้เดินทางไปกำแพงเพชรในช่วงเดินทางก็เดี๋ยวจะคุยเรื่องอสังหาให้นะครับโอก็ใส่เรื่องของอสังหามาหน่อยว่าอยากจะรู้เรื่องอะไรบ้างนะครับพรุ่งนี้ นะครับอ๋อวันก่อนนี้รู้แล้วที่โอถามไว้นะครับคือเรื่องของ ขายที่ดินและบ้านจัดสรรเนี่ยนะครับหรือขายบ้านเนี่ยแล้วเลือกเสียภาษี นะเป็น Final Tax ได้ไหมนะครับไม่ลืมครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดการให้นะครับสวัสดีคุณสายันสวัสดีคุณอัญชุลีนะครับ สวัสดีคุณกิ้งด้วยนะครับวันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของใบกำกับภาษีปลอมนะครับใบกำกับภาษีปลอมเนี่ย ที่จริงมันเป็นเรื่องที่ เขาเรียกว่าอันตรายแล้วก็ร้ายแรงนะครับเสียทั้งเบี้ยปรับเงินเพิ่มเสียทั้งเรื่องของการติดคุกนะโทษทางอาญานี่ก็รุนแรงนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นคนที่ทำลายระบบภาษีเลยฉะนั้นโทษค่อนข้างหนักมากนะครับฉะนั้นผู้ประกอบการหลายคนเนี่ยก็ยังไม่เข้าใจเรื่องนี้นะครับแม้ว่าผมจะเคยไลฟ์เรื่องนี้เนี่ยไปสัก 2-3 ครั้งแล้วเนี่ยครับแต่วันนี้เวลาเราออกไปพบลูกค้าข้างนอกออกไปเจอหน้างานข้างนอกเนี่ยก็ยังมีผู้ประกอบการเนี่ยยังไม่เข้าใจเรื่องใบกำกับภาษีปลอมและพร้อมที่จะใช้ใบกำกับภาษีปลอมนี่แหละคือเรื่องสำคัญ นะครับสวัสดีคุณพิมพิสานะครับ นะสวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาเพิ่มเติมนะครับสวัสดีคุณกมลชนกด้วยนะครับฉะนั้นถามว่าอ้าวแล้วอย่างนี้ผู้ประกอบการเนี่ยไม่รู้และนักบัญชีรู้ไหมนะครับความจริงแล้วนักบัญชีผมว่าทุกวันนี้นักบัญชีรู้แน่นอนนะครับยิ่งกว่ารู้อีกนะครับเพียงแต่ว่านักบัญชีบางครั้งเนี่ยก็เอาใจผู้ประกอบการนะครับผู้ประกอบการบอกว่าอยากเสียน้อยหน่อยนะครับนะบางทีก็เลยตามใจฉะนั้นทุกวันนี้เนี่ยสำหรับเรื่องใบกำกับภาษีปลอมเนี่ยนะครับผมแนะนำนะครับเพื่อนๆนักบัญชีนะครับแล้วก็ผู้ประกอบการเลยว่าอย่าใช้โดยเด็ดขาดนะครับต้องบอกเลยว่าอย่าใช้โดยเด็ดขาดนะครับทีนี้คำว่าใบกำกับภาษีปลอมเนี่ยก็เป็นประเด็นว่าเอ๊ะแล้วใบกำกับภาษีปลอมเนี่ยผู้ประกอบการบอกหลายคนบอก อาจารย์แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าอะไรคือใบกำกับภาษีปลอมเพราะตัวเขาไม่มีความรู้เรื่องนี้นะครับใบกำกับภาษีปลอมเนี่ยเขาบอกดูยากไหมเหมือนแบงค์ปลอมไหมอย่างแบงค์พันปลอมเนี่ยบางทีต้องส่องดูนะครับทีนี้ก็บอกว่าใบกำกับภาษีปลอมเนี่ยมันมีคำว่าปลอมเนี่ยมันมีหลายรูปแบบนะครับ หนึ่งก็คือ อาจจะออก จากผู้ประกอบการที่ อยู่ดีๆก็เอากระดาษมาหนึ่งแผ่นแล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นใบกำกับภาษีนะครับแล้วก็ให้เราเอามาใช้ในการเครดิตภาษีซื้อนะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ย เยอะมากนะครับสมัยก่อนต้องยอมรับเลยว่าเยอะมากแต่ทุกวันนี้เนี่ยน้อยลงแต่ก็ยังมีอยู่นะครับฉะนั้นคำว่าน้อยลงแต่มีอยู่เนี่ยคนที่ยังใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยผมถือว่า คุณยอมรับความเสี่ยงที่มากมายขนาดนั้นได้อย่างไรนะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดผู้ประกอบการได้ฟังอยู่นะครับหรือมีเพื่อนๆนะครับที่ ใช้ใบกำกับภาษีปลอมเนี่ยอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็แล้วแต่นะครับหรือแม้แต่นักบัญชีเนี่ยนะครับที่มีผู้ประกอบการใช้ใบกำกับภาษีปลอมเนี่ยต้องแนะนำโดยเด็ดขาดนะครับว่าอย่าใช้เลยนะครับเพราะอันตรายจริงๆนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าไอ้ใบกำกับภาษีปลอมคำว่าใบกำกับภาษีปลอมเนี่ย นะมันหมายความว่าอย่างไรกันแน่เพราะผู้ประกอบการก็เข้าใจว่าการออกใบกำกับภาษีปลอมหมายถึงว่าออกจากคนที่ไม่มีสิทธิ์ออกนะครับเช่น ไม่ได้เปิดบริษัทแต่คุณก็พิมพ์ใบกำกับภาษีปลอมขึ้นมานะครับเพื่อที่จะมาขายในท้องตลาดเนี่ยตอนนี้เท่าไหร่ร้อยละ 3ร้อยละ 4นะครับตามข่าวที่ในแวดวงเขาคุยกันเนี่ยนะครับว่า100เสีย3 บาท100เสีย4 บาทอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่ทั้งหมดนี้ก็ไม่คุ้มทั้งสิ้นนะครับแต่ทำไมผู้ประกอบการถึงยังต้องการใช้อยู่เพราะเวลาไป เรียกเก็บนะครับเรียกเก็บ มูลค่าหรือว่าค่าบริการหรือค่าสินค้า จากผู้ซื้อเนี่ยปรากฏว่าเราต้องออกใบกำกับภาษีก็เลยต้องเสียภาษีขายนะครับทีนี้หลายกิจการเนี่ยมันไม่มีภาษีซื้อมาใช้ก็เลยไปหาซื้อใบกำกับภาษีหรือเอาใบกำกับภาษีปลอมมาใช้ นะครับซึ่งก็มีโทษทั้งเรื่องของภาษีซื้อที่ยื่นเกินโดนเบี้ยปรับ2เท่านะทั้งในเรื่องของภาษีนิติบุคคลที่ต้องห้ามถือเป็นรายจ่ายอีกนะครับวันนี้เราจะมาลองไล่เรียงกันดูว่า เอาอันแรกก่อนเลยนะครับใบกำกับภาษีปลอมเนี่ยก็คือการออกนะครับโดยที่ไม่มีสิทธิ์ออกนะครับการออกโดยไม่มีสิทธิ์ออกเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับหนึ่งเขาบอกว่าไม่มีการขายสินค้าหรือให้บริการ นะก็คืออยู่ดีๆเขาออกให้เรื่อยๆนะครับนะไม่เคยขายสินค้ากันเลยนะบริษัทกอไก่เนี่ยก็ อยากจะได้ใบกำกับภาษีก็ติดต่อนายหน้าก็บอกเดี๋ยวไปเอามาให้นะครับร้อยละ3ร้อยละ4นะปรากฏว่าเอาใบกำกับภาษีมาบริษัทกอไก่ก็เอาไปเครดิตภาษีขาย นะอย่างนี้เขาเรียกว่าไม่มีการขายสินค้าหรือให้บริการแล้ว ที่เราไปเอาใบกำกับภาษีมาเราก็ไม่รู้ด้วยนะครับว่าเขาเป็นผู้ประกอบการไหมเห็นแค่พิมพ์คำว่าใบกำกับภาษีเราก็เอามาใช้แล้วอย่างนี้เรียกว่าปลอมนะครับอีกกรณีหนึ่งนะครับกรณีที่2อันนี้หลายคนบอกว่าอาจารย์มันก็ไม่ได้ปลอมนะเขาเป็นผู้ประกอบการจริงเขาจดทะเบียนเขามีบริษัทเขามีร้านค้าใหญ่โต นะครับซึ่งก็เยอะพอสมควรนะครับถามว่าออกยังไงเขาบอกออกให้ ซึ่งผู้ที่มิใช่ซื้อสินค้าหรือบริการ นะครับหมายความว่าร้านค้าเหล่านี้เนี่ยนะครับเป็นร้านค้าปลีกนะครับยกตัวอย่างเช่นร้านวัสดุก่อสร้างทั่วๆไปเนี่ยที่เราเห็นเนี่ย นะครับ ปรากฏว่าเขามาขายให้กับนายกนายขนายคนายกนายขนายคอก็ไม่เอาใบกำกับภาษีไปนะปรากฏว่าก็รวบรวมบิลเหล่านี้เอาไว้ขายให้กับผู้รับเหมาที่เป็นบริษัทที่เป็นนิติบุคคล นะก็เลยเอาไปขายให้ได้เช่น เดือนนี้เนี่ยนะครับบริษัทกอไก่เนี่ยร้านค้ากอไก่ที่ขายวัสดุเนี่ยขายวัสดุไปให้คนทั่วๆไปเนี่ย1 ล้านบาทนะครับแล้วก็มีภาษีซื้ออยู่ปรากฏว่ามีภาษีซื้ออยู่ 70,000 ภาษีขาย 70,000 บาทซึ่งไม่ได้เปิดบิลให้ใครก็รวบรวมเก็บไว้นะครับพอมีผู้รับเหมามาขอซื้อใบกำกับภาษีก็ขายให้1 ล้านบาทตามสินค้าที่เราขายให้กับนายกนายขนายคอเนี่ยแต่มาออกใบกำกับภาษีให้กับบริษัท A อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับนะซึ่งไอ้บริษัทกอไก่เนี่ยก็นำภาษีขายส่งถูกต้อง นะครับแล้วไอ้บริษัท A ก็เอาภาษีซื้อที่บริษัทกอไก่ออกให้เนี่ยไปเครดิตภาษีขายตัวเองนะครับแม้ว่ากอไก่จะยื่นภาษีถูกต้องแล้วก็ A เอาไปเครดิตภาษีซื้อเนี่ยนะครับกอไก่ยื่นภาษีขายถูกต้อง A เอาไปเครดิตภาษีซื้อเนี่ยนะครับก็ยังถือว่าใบกำกับภาษีปลอมอยู่ดี นะครับเพราะก็ถือว่า ออกให้จากผู้ที่ไม่ได้ซื้อสินค้าหรือรับบริการนะครับซึ่งประเด็นนี้เนี่ยทุกวันนี้เนี่ยก็อันตรายนะครับแล้วก็ทุกคนคิดว่ามันปลอดภัยนะซึ่งผมก็เจอผู้ประกอบการหลายคนบอกว่าเอ้ยอย่างนี้ปลอดภัยนะครับ เชื่อผมเถอะว่ามันไม่ปลอดภัยนะครับวันที่คุณมีภัย มาถึงเนี่ยคุณจะรับมันไม่ไหวนะครับเรื่องใบกำกับภาษีปลอม นะครับหรืออีกกรณีหนึ่งที่บอกว่าเป็นใบกำกับภาษีปลอมนะครับก็คือออกนะผู้ประกอบการเนี่ย มีลูกค้ามาซื้อสินค้าเราจริง นะครับแต่ผู้ประกอบการเนี่ยออกใบกำกับภาษีเนี่ยสมมติมาซื้อของผม1 ล้านบาทเนี่ยนะมาซื้อไม้ ไปทำแบบก่อสร้างเนี่ย1 ล้านบาทแต่ผมไม่มีบิลไม้ผมก็เอาบิลเหล็กเนี่ยออกให้นะครับก็คือออกใบกำกับภาษีไม่ตรงกับสินค้าที่ขายก็ถือว่าใบกำกับภาษีปลอมเช่นเดียวกัน นะครับนี่ก็เป็นประเด็นที่ ถามว่าพวกเรารู้แล้วเจ้าหน้าที่จะรู้ไหมเจ้าหน้าที่ยิ่งกว่ารู้อีกรู้แต่ว่าเมื่อไหร่เนี่ยนะครับเขาจะมาตรวจคุณเท่านั้นเองนะครับปัญหาคือผู้ประกอบการเนี่ยไม่รู้ยังอยู่บนความสบายใจนะครับอันนี้ผมไม่ได้ขู่นะครับหรือไม่ได้บอกให้กลัวจนเกินเหตุแต่ผมกำลังบอกว่ามันน่ากลัวจริงๆนะครับทีนี้สรุปง่ายๆนะครับใบกำกับภาษีปลอมเนี่ยนะ ไม่ว่าคุณจะออกจากผู้ประกอบการที่อยู่ในระบบผู้ประกอบการที่ไม่อยู่ในระบบนะครับ นะถ้าออกโดยทุจริตเมื่อไหร่หรือเป็นการหลีกเลี่ยงภาษีเมื่อไหร่ก็ถือว่าเป็นใบกำกับภาษีปลอมทั้งสิ้นนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะครับเขาเรียกว่า ในทางคำพิพากษาศาลภาษีอากรเนี่ยก็พิพากษาไว้หลายคดีนะครับก็อยากให้คนที่ ใช้ใบกำกับภาษีปลอมเนี่ยนะลองไปพิจารณาดูแล้วก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับทีนี้ในการใช้ใบกำกับภาษีปลอมเนี่ยมันจะมีอยู่2ส่วนนะครับส่วนแรกเลยก็คือผู้ออกใบกำกับภาษีนะครับผู้ออกใบกำกับภาษีเนี่ยมีความผิดไหมอ๋อมีความผิดแน่นอนนะครับสำหรับคนที่ออกใบกำกับภาษีปลอมอย่างที่ผมกล่าวไว้ข้างต้นนะครับไม่ว่าจะออกสินค้าให้ นะโดยที่ผิด นะครับจากสินค้าที่ขายกันจริงหรือเก็บรวบรวมบิลที่คนอื่นเขาซื้อไม่เอาใบกำกับภาษีแล้วเรามาออกให้อันนี้ก็ปลอมนะครับฉะนั้นเขาบอกว่าการออกใบกำกับภาษีปลอมเนี่ยสิ่งที่ผู้ออกต้องรับผิดก็คือต้องเสียเบี้ยปรับ2เท่านะครับเยอะมากนะครับนะฉะนั้นถ้าใครนึกไม่ออกเนี่ยคุณลองดูว่าคุณออกใบกำกับภาษีไป1ล้านบาทภาษีขาย 70,000 เนี่ยคุณโดนอีก2เท่า 140,000 เนี่ยนะมันไม่คุ้มเลยนะครับอันนี้คือ เขาเรียกว่าเด้งที่1นะครับเด้งที่2นี่คือเงินเพิ่มอีก 1.5% ต่อเดือน นะครับฉะนั้นใบกำกับภาษีปลอมเนี่ยถือว่าเป็นอันตรายนะนอกจากจะเสียเงินแล้วนะครับก็ยังมีโทษทางอาญาอีกนะครับเขาบอกว่าจำคุก3เดือนถึง7ปีต่อ1ฉบับที่ออกใบกำกับภาษีอันนี้ฝั่งของผู้ที่เขาเรียกว่าผู้ที่ออกก่อนนะครับฝั่งผู้ออกเนี่ยนะครับแล้วก็ยังมีโทษอาญานะครับตามมาตรา37อีกก็คือว่าใช้ใบกำกับภาษีปลอมเนี่ยถือว่าภาษีนิติบุคคลก็ผิดไปอีกก็จำคุก3เดือนถึง7ปีอีกนะครับแล้วก็ปรับตั้งแต่ 2,000 จนถึง 200,000 นะครับซึ่งโทษเยอะมากนะครับนะแล้วยังแถมนะครับคนที่ออกใบกำกับภาษีปลอมเนี่ยยังมีโทษในเรื่องของกฎหมายการฟอกเงินนะครับก็คือโทษทางปปง.อีกนะครับถ้าฉ้อโกงมากกว่า10ล้านต่อปีเนี่ยนะครับตั้งแต่10ล้านขึ้นไปต่อปีเนี่ยนะครับคุณก็จะถูกกระบวนการปปง.โทษฐานฟอกเงินนะครับซึ่ง สามารถที่จะอายัดทรัพย์สินคุณได้ทันทีไม่ต้องรอศาลพิพากษาตัดสินนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ผู้ประกอบการควรจะต้องระมัดระวังนะครับส่วนผู้ใช้ใบกำกับภาษีปลอมล่ะผู้ใช้ใบกำกับภาษีปลอมก็มีโทษไม่น้อยกันนะครับโทษของผู้ใช้ใบกำกับภาษีปลอมก็คือเสียเบี้ยปรับ2เท่าของภาษีซื้อที่นำมายื่นนะครับปกติเนี่ยเสียเท่าเดียวแต่เมื่อไหร่ที่เราใช้ใบกำกับภาษีปลอมเนี่ยก็เสีย2เท่าเลยนะครับแล้วหลายคนบอกว่าอาจารย์ก็เรามีใบกำกับภาษีถูกต้องนะเนี่ยหนูไปซื้อมาจากนะหนูเอาของบริษัทที่เขาขายให้กับบุคคลทั่วไปเนี่ยแล้วฝั่งบริษัทที่เขาขายใบกำกับภาษีให้เราเนี่ยเขาก็ ไปซื้อนะหมายถึงว่าเขาก็เอาภาษี ที่ให้เราไว้เนี่ยไปนำส่งภาษีขาย นะครับฉะนั้นสอบยันกันแล้วเนี่ยมันก็มีทั้งขายมีทั้งซื้อ นะครับกรณีแบบนี้ก็ยังถือว่าเป็นใบกำกับภาษีปลอมอยู่ดีนะครับแม้คุณจะสอบยันได้นะนี่ก็บอกว่า ถามว่าถ้าเกิดคุณกล้าซื้อเนี่ยนะครับคุณต้องโทรไปสอบถามร้านค้าที่เขาขายใบกำกับภาษีให้เราเนี่ยพูดกันตรงๆนะครับ ว่าเขายอมมาเป็นนะครับเขายอมมาเป็นเขาเรียกว่า ชี้แจงต่อสรรพากรกับเราไหมเวลาเขาเรียกเนี่ยนะครับเพราะสรรพากรเวลาตรวจแล้วเนี่ยครับถ้าสงสัยว่าเป็นใบกำกับภาษีปลอมเนี่ยถ้าสงสัยนะครับเขาก็จะให้เราพิสูจน์ ว่าใครเป็นผู้ออกใบกำกับภาษีให้เรานะครับเราก็บอกว่าบริษัท A นี่แหละออกนะครับฉะนั้นเขาก็บอกให้คุณเชิญนะผู้มีอำนาจของบริษัท A มาให้ถ้อยคำกับสรรพากรหน่อย นะครับร้อยทั้งร้อยเนี่ยผู้มีอำนาจบริษัท A จะไม่มานะครับพอไม่มาเจ้าหน้าที่สรรพากรก็ประเมินได้เลยว่านี่คือใบกำกับภาษีปลอมนะครับเพราะกฎหมายบอกว่าผู้ใช้ใบกำกับภาษีเนี่ยนะครับจะต้องเป็นผู้พิสูจน์ นะครับฉะนั้น1นอกจากว่าเราจะใช้ภาษีซื้อไม่ได้แล้วไอ้ 7% ที่เอาไปเคลมไม่ได้ต้องคืนเสียเบี้ยปรับอีก2เท่าเมื่อกี้เราบอกว่าเราไปซื้อใบกำกับภาษีมานะครับร้อยละ3สมมุติซื้อมาล้านหนึ่งเราต้องเสียเงิน 30,000 อันนี้เงินก้อนแรกที่ต้องเสีย เงินก้อนที่2นะครับก็คือไอ้ 70,000 ที่เราไปเครดิตภาษีซื้อเนี่ยต้องนำคืนให้สรรพากร นะครับและโดนเบี้ยปรับอีก2เท่าก็คือ 140,000 รวมแล้วนะครับเฉพาะ ภาษีซื้อ 70,000 เบี้ยปรับ2เท่า 201,000 แล้วไปจ่ายเงินซื้อมาอีก 30,000 นะครับก็เป็น 240,000 แล้วยังไม่โดนเงินเพิ่มอีก 1.5% ฉะนั้นถามว่ามันเยอะมากไหมมันเยอะมากๆนะครับเราไม่ควรจะใช้เป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วอีกกรณีหนึ่งก็คือว่า เป็นภาษีนิติบุคคลด้วยเพราะภาษีซื้อที่เราใช้มาเนี่ยใบกำกับภาษีเนี่ยมันจะมีรายจ่ายมันติดมาด้วยซึ่งทางบัญชีก็ไปลงเป็นรายจ่ายนะครับพอไปลงเป็นรายจ่ายเนี่ยก็ปรากฏว่ารายจ่ายนั้นก็จะเป็นรายจ่ายต้องห้ามนะครับซึ่งก็ต้องเสีย 20% ของค่าใช้จ่ายถ้าเกิดเรามีกำไรนะครับเราก็เสีย 20% สมมติเมื่อกี้ล้านหนึ่งใช่ไหมครับเมื่อกี้เสีย 240,000 แล้วนะล้านหนึ่งเราเอามาใช้เนี่ยมันจะเป็นค่าใช้จ่ายได้ล้านหนึ่งไอ้ล้านนี้นะครับเป็นรายจ่ายต้องห้ามฉะนั้นถ้าเราเอาไปคำนวณแล้วเนี่ยก็เสียภาษี 20% ก็เท่ากับ 200,000 ฉะนั้นซื้อใบกำกับภาษีมา1มูลค่า1ล้านบาทเนี่ยคุณมีภาระภาษี นะเอาแบบง่ายๆคิดเร็วๆเนี่ย 440,000 แล้ว นะครับซึ่งมันมองยังไงก็ไม่คุ้มนะครับปัญหาคือผู้ประกอบการไม่ค่อยเห็นมุมนี้นะครับเห็นแต่มุมประหยัดภาษีในเบื้องต้นนะครับฉะนั้น ก็ขอเตือนกันอีกครั้งนะดังๆนะครับผ่านในเพจจอมโวเนี่ยนะครับถ้ามีผู้ประกอบการฟังเนี่ยเรื่องใบกำกับภาษีปลอมเนี่ยอย่าใช้โดยเด็ดขาดนะครับไม่ว่าใครจะแนะนำไม่ว่าใครจะบอกว่าชัวร์แค่ไหน นะครับทีนี้เรามาดูกันซิว่า เอ๊ะแล้วมันมีข้อบ่งชี้อย่างไรนะครับว่านั่นคือใบกำกับภาษีปลอมและเจ้าหน้าที่สรรพากรหรือแม้แต่ผู้สอบบัญชีหรือแม้แต่เราที่เป็นคนทำบัญชีเนี่ยนะครับมองปุ๊บเราก็เห็นปั๊บแล้วว่าเนี่ยคือใบกำกับภาษีปลอมนะครับข้อบ่งชี้คืออะไรครับข้อบ่งชี้ก็คือ1ลักษณะของธุรกิจที่มันมีความเสี่ยง นะครับคุณอยู่ในธุรกิจที่มีความเสี่ยงไหมเช่นธุรกิจอะไรอ่ะขายเสื้อผ้า นะครับนะธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง นะครับพวกนี้เนี่ยมันจะมีความเสี่ยงนะถ้าคุณอยู่ในธุรกิจประเภทนี้แล้วคุณก็ยังใช้นะครับแล้วคุณก็ยังใช้ ใบกำกับภาษีปลอมเนี่ยคุณรู้เลยว่าคุณมีความเสี่ยงธุรกิจสิ่งพิมพ์ นะครับเนี่ยธุรกิจพวกนี้ธุรกิจที่มีความเสี่ยงที่จะใช้นะนี่คือข้อบ่งชี้ นะครับฉะนั้นถ้าเราเป็นคนไปรับงานในฐานะผู้ทำบัญชีนะครับเราก็ต้องแนะนำผู้ประกอบการแล้วเอ๊ะของพี่ของเฮียเนี่ยรับเหมาก่อสร้างเนี่ยทำไมภาษีซื้อเยอะนะ ข้อบ่งชี้อันที่1นะครับข้อบ่งชี้อันที่2ก็คือใบกำกับภาษีที่ใช้เนี่ยโดยมากแล้วนะครับเมื่อเราไปซื้อใบกำกับภาษีมานะเมื่อกี้เราบอกว่าซื้อมา300,000นะครับก็จ่ายไป 30,000 ได้ใบกำกับภาษีมา 1,700,000 นะครับส่วนมากแล้วเราไม่มีเงินสดที่จะหรือว่าจ่ายเช็คเนี่ย 1,700,000 การซื้อของกันขนาดนี้ นะครับโดยมากแล้วทุกวันนี้1เป็นเงินโอน2จ่ายเป็นเช็คนะครับถ้าคุณใช้เงินสดซื้อของเหล่านี้เนี่ยนี่คือข้อบ่งชี้แล้วว่ามีเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงสูงที่คุณจะใช้ใบกำกับภาษีปลอม นะครับฉะนั้นสังเกตง่ายๆนะครับไม่ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรหรอกนะครับฉะนั้นถามว่าเวลาผมไปตรวจสอบลูกค้าเนี่ยผมก็จะทักเลยนะผมบอกอาจารย์จอมแม่นจังไม่ใช่แม่นหรอกครับจากประสบการณ์เนี่ยเราเห็นข้อบ่งชี้เหล่านี้เราก็ดูได้เลยนะครับว่ามีความเสี่ยงนะครับดูงบทดลองปุ๊บเรารู้เลยนะครับ3ข้อบ่งชี้อันหนึ่งก็คือสถานที่ในการออกใบกำกับภาษีหน่วยงานเราเนี่ยอยู่ที่ปทุมธานีนะครับแต่ว่าเราเนี่ย ไปเอาใบกำกับภาษีซื้อวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างต่างๆเนี่ยที่ปากน้ำสมุทรปราการโอ้ไปซื้อบิลมีแต่เหล็กอย่างเงี้ยนะครับหรือว่ามันไม่สอดคล้องกันเลยงานเราเป็นงานรับเหมาก่อสร้างแต่ภาษีซื้อที่เอามาใช้เนี่ยมีแต่เหล็ก นะครับมีแต่เหล็กมีแต่เหล็กมีแต่เหล็กอ้าวแล้วไม่มีอย่างอื่นเลยเหรอนะครับนี่ก็คือข้อบ่งชี้ นะครับฉะนั้นนักบัญชีเราเนี่ยลองตั้งข้อสังเกตดูก็จะเห็นนะครับแล้วก็อธิบายให้ผู้ประกอบการเข้าใจ นะครับ แล้วสิ่งบ่งชี้อีกกรณีหนึ่งก็คือทุกครั้งที่มียอด จ่ายภาษีขายจะมียอดภาษีซื้อมาประกบนะครับนี่ก็เป็นข้อบ่งชี้อีกประเด็นหนึ่งเหมือนกันนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับสำหรับนักบัญชีแล้วก็ผู้ประกอบการนะครับวันนี้เนี่ยโลกเราไปไกลกว่าที่คิดเยอะนะครับในมุมภาษีก็ไปไกลกว่านั้นเยอะแล้วนะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับเรื่องใบกำกับภาษีปลอมพอดีวันนี้เนี่ยช่วงบ่ายผมจะมีไป คุยกับลูกค้าเรื่องประเด็นนี้นะครับผมก็เลยรู้สึกว่า มันเป็นเรื่องที่หลายคนยังไม่รู้ผู้ประกอบการเนี่ยยิ่งไม่รู้กันใหญ่นะครับมาถามผมว่า พี่จอมแล้ว ใบกำกับภาษีปลอมเนี่ยมันเห็นเด่นชัดเลยบอกมันเห็นเด่นไม่เห็นเด่นชัดหรอกนะครับเราแทบไม่รู้เลยปัญหาสำคัญคืออยู่ที่ตัวเราอ่ะเรารู้อยู่แก่ใจว่าเราจ่ายเงินนี้ไปเนี่ยนะครับ เราไปซื้อใบกำกับภาษีฉะนั้นถ้าเราซื้อเมื่อไหร่นะมันก็ชัดเมื่อนั้นนะครับหลายคนเนี่ยได้ใบกำกับภาษีของบริษัทใหญ่นะครับที่มีชื่อเสียงระดับประเทศก็เพราะไม่มีคนปลอมแบบฟอร์มเลยก็ยังมี นะครับเขาเอากระดาษมาแผ่นเดียวแล้วมาขายเรา 30,000 40,000 นะครับมันก็คุ้มอยู่แล้วฉะนั้นวันนี้ก็ฝากนะครับเรื่องของใบกำกับภาษีปลอมนะครับหลายๆคนเนี่ยเอามาใช้ปรากฏว่าถูกประเมินภาษีแล้วไม่มีการลดหย่อนด้วยนะครับหลายคนก็หมดเนื้อหมดตัวกับเรื่องใบกำกับภาษีเนี่ยค่อนข้างเยอะมากฉะนั้นวันนี้ก็ขอมาเตือนกันให้ชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับเรื่องใบกำกับภาษีปลอมนะครับถ้าเราดูแลธุรกิจที่มีความเสี่ยงเรื่องนี้ต้องบอกผู้ประกอบการให้เข้าใจว่าความเสี่ยงมันสูงขนาดไหนค่าปรับมันเยอะขนาดไหนและถ้าผู้ประกอบการฟังอยู่นะครับก็บอกเพื่อนๆว่าเรื่องนี้ห้ามใช้เลยนะครับเราวางแผนภาษีอย่างอื่นได้หลากหลายวิธีแต่ใบกำกับภาษีเนี่ยห้ามใช้โดยเด็ดขาดนะครับวันนี้ก็มาไลฟ์กันเบาๆนะครับสักประมาณสัก 15-20 นาทีแบบนี้ทุกๆวันนะครับมาเติมความรู้กันนะครับแล้วพรุ่งนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการโอนบ้านนะครับการขายคอนโดจะเสียภาษีกันอย่างไรนะครับตามคำเรียกร้องนะครับของโอนะครับพรุ่งนี้ช่วงที่ผมเดินทางไปกำแพงเพชรเราก็คงจะไลฟ์กันแบบนี้เหมือนกันนะครับวันนี้ก็ขอบคุณสมาชิกทุกๆคนนะครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็มาให้กำลังใจในเพจจอมโวสวัสดีพี่ต่อผมด้วยนะครับเพื่อนๆจากปรม18นะครับ สวัสดีคุณวินัยครับสวัสดีคุณรัชดา นะ รัชลิดาเหรอครับนะรุชลิดาคุณนัตตี้นะครับ คุณแทตตี้เหมือนกันคุณ รุจิลา นะครับสวัสดีคุณปิยพรนะครับสวัสดีคุณอ้ำ นะสวัสดีนิดด้วยนะครับ สวัสดีคุณสิด้วยนะครับสิรินสวัสดีพี่หน่อยครับ สวัสดีคุณพันนิดานะพานิดานะครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกคนนะครับก็สวัสดีทุกคนนะครับคุณเอกภาพนะครับ คุณสุรีรัตน์นะครับคุณจิราพัฒน์นะครับ สวัสดีทุกคนครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับก็หวังว่าจะมีความรู้เพิ่มขึ้นเล็กๆน้อยๆนะครับจากเรื่องของมุมใบกำกับภาษีอย่าลืมนะครับว่ายังไงก็แล้วแต่ไม่ควรใช้เป็นอย่างยิ่งนะครับขอบคุณครับสำหรับวันนี้ที่ติดตามแล้วก็เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ